พระวรสารในธนบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่100 ตัว แล้วแกะตัวหนึ่งบังเอิญหลงทาง เขาจะไม่ปล่อยแกะ 99 ตัวไว้บนภูเขา เพื่อค้นหาแกะตัวที่หลงไปหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเขาหาแกะตัวนั้นพบแล้ว เขาจะรู้สึกยินดีที่พบมัน มากกว่ายินดีในแกะ 99 ตัวที่ไม่ได้พลัดหลง พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ทรงปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้แม้แต่เพียงผู้เดียวต้องพินาศไป ข้อคิดจากพระวรสาร พระเจ้าไม่ปรารถนาให้ใครสักคนต้องพินาศ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ให้ความหวังผ่านทางประกาศกอิสยาห์ถึงการสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ โดยทรงส่งผู้ประกาศข่าวดีมาเตรียมทางต้อนรับพระผู้ช่วยให้รอดพ้น ที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะส่งมาช่วยประชากรให้เป็นไท และให้ภาพเปรียบเทียบว่า พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงฝูงแกะให้มั่นคงปลอดภัย ความรุ่งเรืองของมนุษย์เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ แต่พระเจ้าของพระเจ้าจะคงอยู่ตลอดไป และจะนำผู้ที่หลงผิดไปให้กลับมาสู่อ้อมกอดของพระบิดาอีกครั้ง เหมือนดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้ามีแกะตัวหนึ่งหลงทางไปจากแกะ100 ตัว ผู้เลี้ยงแกะจะออกไปค้นหาแกะตัวที่หลงนั้น และนำกลับมาด้วยความยินดี พวกเราทุกคนเท่าเทียมเสมอกัน พระองค์ไม่ปรารถนาให้ใครสักคนต้องพลาดจากอาณาจักรสวรรค์